สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่หากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบในการขับรถท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆนะครับเชื่อเลยนะครับว่าก่อนที่คุณจะไปถึงจุดหมายปลายทางของคุณนั้น คุณก็ต้องมีการผ่านถนนที่หลากหลายเส้นทางครับคุณก็จะได้เพลิดเพลินกับทัศนียภาพอันสวยงามของสองข้างทางบนถนนเส้นนั้นๆครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนครับไปดูถนนสุดแปลกทั่วโลกที่คนทำกันนะครับเขาทำกันได้ยังไงครับลำดับที่1นะครับ Stelvio Pass นะครับของประเทศอิตาลีครับถนนเส้นทางผ่านภูเขาที่สูงที่สุดและน่าทึ่งที่สุดแห่งหนึ่งในเทือกเขาแอลป์ครับไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมถนนเส้นนี้ถึงถูกระบุว่าเป็นถนนสายที่หนึ่งที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดในโลกครับ Stelvio Pass นะครับตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสเตวิโอของทางเหนือของอิตาลีนะครับมองเห็นทัศนียภาพอันสวยงามของภูเขาที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งครับป่าไม้หนาแน่นครับและทะเลสาบบนภูเขาครับแต่อย่าเสียสมาธิไปกับความงามของธรรมชาติรอบตัวคุณนะครับเนื่องจากว่ามันมีทางที่ค่อนข้างลาดชันครับและถนนที่แคบมากครับแล้วยังไม่พอนะครับยังมีทางโค้งที่โค้งยิ่งกว่าโค้งหักศอกอีกครับมีทั้งหมด 46-48 โค้งครับคุณต้องเลี้ยวกลับถึง 90 องศาหลายๆครั้งครับด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับหรือว่าน้อยกว่านั้นมากครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับระยะทางของถนนช่วงนี้นะครับยาวกว่า 35 กิโลเมตรครับและถนนลาดยางเส้นนี้อยู่สูงถึง 2,759 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะเพลิดเพลินกับการเลี้ยวที่เหลือเชื่อบนถนนเส้นนี้นะครับมีคำแนะนำของคุณคือคุณต้องตื่นเช้าหน่อยครับเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดและเลื่อนการเดินทางออกไปหากแสงแดดไม่ส่องครับเพราะว่าวิสัยทัศน์อาจจะไม่ดีพอครับถนนสายนี้นะครับโดยทั่วไปจะเปิดระหว่างเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลาคมเท่านั้นนะครับ ลำดับที่2นะครับฮาชินเอ็กซ์เพรสเวย์นะครับของประเทศญี่ปุ่นครับอาคารสูงถึง 16 ชั้นในโอซาก้าส่วนใหญ่นะครับจะไม่ได้รับความโดดเด่นอะไรมากมายนะครับเว้นแต่ว่ามันจะมีทางรถไฟตัดผ่านทะลุตัวอาคารไปเลยครับซึ่งมันก็น่าทึ่งมากครับทางด่วนฮาชินนะครับเป็นเครือข่ายทางด่วนระยะทางถึง 149 ไมล์ที่วิ่งรอบเมืองญี่ปุ่นอย่างโอซาก้าโกเบและก็เกียวโตนะครับสิ่งพิเศษที่มีชื่อเสียงและเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของทางหลวงแห่งนี้ก็คือส่วนเล็กๆของถนนที่ตัดผ่านเข้าไปในตัวอาคารสำนักงานโดยตรงเลยครับย้อนกลับไปในช่วงที่โครงการได้รับการอนุมัติแล้วนะครับและกำลังจะเริ่มก่อสร้างครับแต่แล้วก็มีสิ่งกีดขวางที่ค่อนข้างใหญ่ครับเกิดขึ้นครับหรือจะบอกว่ามันมีมาก่อนแล้วก็ได้ครับมันก็คือตึกแห่งนี้ครับเจ้าของทรัพย์สินในท้องถิ่นนะครับปฏิเสธที่จะขยับเขยื้อนครับเกิดการเจรจากันนานหลายปีเลยทีเดียวนะครับและแล้วก็ได้ข้อสรุปที่จะทำถนนทะลุตัวอาคารสำนักงานสูงถึง 16 ชั้นนี้ซะเลยนะครับมันกลายเป็นสถานที่ที่ดูแปลกตาที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับน่าแปลกที่ทางด่วนแห่งนี้แทบไม่มีผลกระทบต่อธุรกิจภายในตัวอาคารเลยนะครับเนื่องจากเจ้าของได้ติดตั้งผนังและพื้นที่กันเสียงซึ่งปิดมิดชิดนะครับและไม่สัมผัสกับตัวอาคารเลยขณะรถวิ่งผ่านผู้คนในอาคารจึงไม่ถูกรบกวนเลยยังไงล่ะครับลำดับที่3นะครับ Musical Road นะครับตั้งอยู่ที่แคลิฟอร์เนียครับจะบอกว่าถนนแห่งเสียงเพลงก็น่าจะได้ครับคุณคงจะได้ยินเสียงทำนองเพลงฮิตอย่าง William Tell Overture นะครับขณะที่ขับรถผ่านร่องถนนแห่งนี้ครับมันถูกสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อโฆษณาของ Honda ในเดือนกันยาปีคศ 2008 ครับประกอบด้วยร่องที่จัดวางอย่างมีกลยุทธ์นะครับซึ่งเมื่อขับรถผ่านจะสร้างตัวโน้ตดนตรีขึ้นให้เหมือนกับบรรเลงเพลงนี่ไงล่ะครับถนนเดิมนะครับตั้งอยู่ในเขตแลงคาสเตอร์ครับของรัฐแคลิฟอร์เนียครับแต่เจ้าหน้าที่ของเมืองก็ได้เทปูนทับถนนดังกล่าวในอีก 18 วันต่อมาครับเนื่องจากมีเสียงรบกวนชาวบ้านใกล้เคียงบริเวณนั้นครับมีรายงานว่าชาวบ้านละแวกนั้นรู้สึกไม่สบายใจกับพฤติกรรมบ้าๆของคนขับรถบางคนนะครับและถนนก็ถูกสร้างขึ้นใหม่บนถนนอเวลเนจีนะครับในเดือนตุลาคมพ.ศ. 2008 ครับและยังคงอยู่ที่นั่นมาจนถึงทุกวันนี้ครับที่ตั้งแห่งใหม่นี้ตั้งอยู่ห่างจากเขตที่อยู่อาศัยของผู้คนถึง 2 ไมล์ครับดังนั้นจึงไม่ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นเดือดร้อนครับผู้ที่ขับรถผ่านแล้วที่ต้องการฟังเพลงนะครับจะต้องขับเข้าไปในเลนซ้ายสุดของถนน 3 เลนนะครับว่ากันว่าการขับรถที่ความเร็ว 55 ไมล์นะครับจะให้คุณภาพเสียงที่เหมาะสมที่สุดนะครับลำดับที่ 4 นะครับอุโมงค์กุ้ยเหลียงนะครับอุโมงค์ที่ขุดผ่านด้านข้างของภูเขาด้วยมือนะครับเพื่อช่วยให้การเข้าถึงหมู่บ้านเล็กๆในประเทศจีนเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นนะครับเป็นเวลาหลายปีนะครับที่ชาวบ้าน 350 คนในพื้นที่ห่างไกลแห่งนี้นะครับวิงวอนขอร้องให้รัฐบาลสร้างถนนเพื่อเชื่อมกับโลกภายนอกครับแต่คำขอของพวกเขานะครับก็ไม่ได้รับการตอบรับจากรัฐบาลครับจนในที่สุดนะครับพวกเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าหากเจ้าหน้าที่ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือพวกเขาครับพวกเขาก็จะทำกันเองนะครับคนงานที่แข็งแกร่งที่สุด 13 คนนะครับเริ่มต้นกันแกะสลักถนนทีละนิ้วครับโดยไม่ได้ใช้เครื่องมืออันทันสมัยใดๆเลยนะครับนอกจากเครื่องมือช่างธรรมดาครับบวกกับความอดทนและความมุ่งมั่นในที่สุดในปีพ.ศ. 2520 นะครับหรือ 5 ปีชาวบ้านก็สามารถขุดได้ถึง 0.5 ไมล์นะครับอุโมงค์นะครับมีความสูง 16 ฟุตนะครับและกว้าง 13 ฟุตครับชาวบ้านหลายคนนะครับเสียชีวิตในระหว่างการก่อสร้างครับและถนนเองก็กว้างพอสำหรับที่รถวิ่งสวนมาอย่างช้าๆและระมัดระวังเท่านั้นนะครับและเป็นสิ่งที่ทำให้น่ากังวลด้วยครับด้วยความจริงที่ว่าถนนเส้นนี้นะครับอาจถูกสร้างขึ้นบนเส้นทางที่มีความแข็งแรงน้อยที่สุดของอุโมงค์นะครับอุโมงค์จะบิดเลี้ยวและทรุดในสถานที่ที่คาดเดาไม่ได้ครับและยังมีจุดบอดที่ลื่นอีกนะครับเดิมทีชาวบ้านตั้งใจจะทำให้เกิดความสะดวกสบายแก่ชาวบ้านนะครับแต่อุโมงค์นี้ก็ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างน่าสนใจและทำให้หมู่บ้านนี้ได้รับความสนใจไปด้วยนะครับ ลำดับที่ 5 นะครับถนนแลมบาครับตั้งอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับถนนเส้นนี้นะครับถูกขนานนามว่าเป็นถนนที่คดเคี้ยวที่สุดเกือบจะในโลกนะครับลักษณะของโค้งที่หักศอกและมีการขับรถทางเดียวควบคู่ไปกับความลาดชันของถนนนะครับทำให้เกิดการขับขี่ที่สนุกและน่าดึงดูดใจโดยรวมแล้วนะครับเขาบอกว่าหากคุณนับการเลี้ยวที่นี่นะครับจะได้ประมาณ 8 ครั้งใน 1 ช่วงตึกของถนนที่นี่นะครับผู้คนแห่กันไปที่ถนนแลมบาเพื่อถ่ายรูปดูความสวยงามของทิวทัศน์สองข้างทางผู้คนมักสงสัยว่าทำไมถนนสายนี้จึงคดเคี้ยวนะครับคำตอบก็คือเพื่อความปลอดภัยครับระดับที่สูงชันตามธรรมชาติของถนนนะครับก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงและไม่มีความปลอดภัยนะครับในช่วงปีคศ 1920 นะครับเจ้าของทรัพย์สินและบ้านแถวๆนี้นะครับจึงเสนอให้มีการเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นวิวทิวทัศน์เพื่อความสวยงามพร้อมทั้งเพิ่มความปลอดภัยให้กับการเดินทางบนท้องถนนอีกด้วยนะครับลำดับที่ 6 นะคาปูเอน Volcano Road อยู่ที่นิวเม็กซิโกนะครับหากคุณต้องการขับรถขึ้นไปรอบๆขอบภูเขาไฟที่นี่อาจเป็นที่ที่คุณต้องมาครับคุณสามารถทำได้โดยการไปที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติภูเขาไฟคาปูลินนะครับใกล้กับเมืองคาปูลินรัฐนิวเม็กซิโกนะครับถนนยาว 2 ไมล์หมุนรอบปล่องภูเขาไฟที่ดับลงแล้วนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ที่สำหรับผู้ที่กลัวความสูงครับและนักท่องเที่ยวสามารถขับรถขึ้นไปที่ลานจอดรถบริเวณขอบภูเขาไฟที่ดับลงแล้วได้ครับเส้นทางเดินป่าที่เป็นวงกลมตามขอบและลงไปที่ปากปล่องภูเขาไฟนะครับอนุสาวรีย์ถูกกำหนดขึ้นเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2459 ครับและบริหารงานโดยกลุ่มอุทยานภูเขาไฟอยู่ห่างจากหมู่บ้านคาปูลินไปทางเหนือประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเรื่องราวของถนนสุดแปลกนะครับที่ผมหยิบยกมา 6 อันดับในวันนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ